ใส่หลายบ่ครับคอกหนึ่ง
ประมาณหอบหนึ่งเนี่ยล่ะลูก
หอบหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วเอา หญ้าเก่าเขาเด้ครับเฮาเดี๋ยวเอาออกบ่
เอาออกอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันเป็นหมักหมมแม่มันจะเฮ็ดให้คอกให้ตั๊กแตนเป็นเชื้อราแม่
ความเป็นไปเป็นมาจังได๋คือได้มาเลี้ยงตั๊กแตนครับ
โอ้ยลูกสาวอยากกิน ลูกสาวมักกินทอดตั๊กแตนแล้วก็คุณตาคุณยายหลานน้อยๆมากินเหมือนครอบครัวจ้ะ
ครับ
ที่สำคัญหัวใจก่อนสิเลี้ยงต้องมีหญ้าเด้อจ้าเด้อ ปลูกหญ้า
ต้องปลูกหญ้าไว้เขาเลย
แม่นค่ะ
อยู่ฟาร์มเฮานี่ไข่ขายขีดละจักบาทครับ
แม่จะบ่ขายคือหมู่ดอกหมู่เพิ่นขายพันแม่ขาย900ซะจังสิได้อันให้หมู่ที่อยากเลี้ยงนำกันนั่น
ครับ
เพิ่นพอมีเงินไปเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังมันแหน่ซื้อมุ้งซื้อหยังนำแหน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวหนะครับผม
คุณแม่รุ่ง พรมสอน ซื้อเหรียญซื้อแม่รุ่งเด้อจ้ะ
พิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
บ้านเลขที่134บ้านหนองบัวน้อยตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ
ครับแม่ลุงตอนนี้คือเฮ็ดฟาร์มตั๊กแตนบ่ครับ
แม่นค่ะ
เป็นซื้อฟาร์มซื้ออหยังครับ
ฟาร์มรุ่งเรืองฟาร์ม
ครับเฮ็ดมาได้โดนมาได้เหรอครับแม่ลุง
ประมาณ2 เดือนนี่แหละค่ะ
2 เดือน
แม่นจ้ะ
คอกตั๊กแตนอยู่ฟาร์มนี่ทั้งหมดมีจักคอกครับ
มี6คอกค่ะ
มี6ทั้งหมด6คอกเลย
ค่ะ
ครับก็คือเฮ็ดเป็นลักษณะเดียวกันเบิดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเป็นคือเถียงนาจ้ะ
ครับ คือเถียงนาหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
เพราะว่าไม่สามารถเอาจากกันที่ไฮ่ที่นาเฮาไหมคะ
ครับก็คือสามารถใส่เหล็กก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หรือเป็นท่อ PVC
ค่ะ
มาดัดแปลงเฮ็ดก็ได้
แม่นค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ใส่หนาๆในเด้อ PVC
ครับคันอยากแข็งแรงก็คือมีไม้กับเหล็กเท่านั้น
แม่นจ้ะ
มันสิอยู่ได้โดนเนาะคงทน
แม่นค่ะ
ความเป็นไปเป็นมาจังได๋คือได้มาเลี้ยงตั๊กแตนครับ
โอ้ยลูกสาวอยากกิน ลูกสาวมักกินทอดตั๊กแตนแล้วก็คุณตาคุณยายหลานน้อยๆมากินเหมือนครอบครัวจ้ะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นเพิ่นเลี้ยง เราก็เลยซื้อไข่มาให้2 ขีดจ้ะ
ได้มาจากไสครับไข่นี่
รอบแรกซื้อมาจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามจ้ะ
ครับ
เพิ่นขาย
การเฮ็ดคอกนี่แม่ลุงนี่เฮ็ดแบบใดครับ
<laughs> ไปตัดไม้ยูคากับพ่อใหญ่จ้ะกับตา
ไม้ยูคา
อยู่ตามนาเฮานี่แหละจ้ะ
อ๋อ
มาเฮ็ดเหมือนกับอันเขาเอิ่นบ้านเฮาเอิ่นเถียงนาเนาะ
ก็เลยมาเฮ็ดเป็นคอก
ค่ะแล้วก็มีขาค่ะ
คอกก็จังเถียงนาหน่อย
อย่างที่เห็นอะค่ะอย่างเถียงนาหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าต้องทำทีร่องขามันเด้อ
ครับ
เพราะว่ามดมันเยอะ
ศัตรูของเขา
แม่นจ้ะ มดกับฝนนี่อันดับแรกเลย
ครับ คอกของเขานี่เฮ็ดใหญ่ปานใดครับความกว้างความยาว
ตอนแรกๆแม่เฮ็ดน้อยๆ2 คูณ 1 เมตรครึ่งแหมมันน้อยโพดตั๊กแตนบินบ่สะดวก
ครับ
มันบ่แข็งแรงเราต้องเฮ็ดอย่างน้อยๆประมาณ3 เมตร3 เมตรหรือ4 เมตร เพื่อรองรับ1 ขีดมันจะ โตเต็มวัยมันจะบินได้ง่ายแข็งแรง
ครับ ก็เอามุ้งเนาะเป็นมุ้ง
แม่น แม่นค่ะอันใส่มุ้งอันที่เขาทำนี่ก็รู้สึกว่าจะตา32
มุ้งแล้วก็ซัด ครับ
ซื้อเอาก็ได้เย็บเอาก็ได้ แต่ว่าแม่บ่มีเวลาแม่ก็ซื้อเอา
ครับแล้วก็มาเฮ็ดเขาเอิ้นว่าเฮ็ดซิปผ่อนบ่ครับซิปทางเขา
แม่นค่ะ เขามีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเฮาอยากเย็บเองเฮามีฝีมือมีเวลาหรือว่ามีจักรอยู่แล้วนะเฮาเย็บเอาก็สะดวกสบายดีเฮ็ดกว้างปานใดก็ได้
ครับ อืม
ซื้อมาก็แพง
ครับ อันพลาสติกเด้อครับอันนี้เพื่อหยังครับ
พลาสติกนี่เพื่อกันฝนค่ะ
อ๋อช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
กัน บังฝน เพราะว่าหน้าฝนอันมันสิไปเฮ็ดให้ โดนตั๊กแตนแล้วก็เป็นเชื้อราไหมคะ
ครับ
เราถืกน้ำบ่ได้ตั๊กแตนบ่คือตั๊กแตนชาวนาเด้ตั๊กแตนเลี้ยง
อืม ถึงน้ำนี่ตายเลยเห็นบ่ครับ
แม่นค่ะ ตายหมดกายเกลี้ยง
อ๋อ
เราก็ตรงนี้อันผ้าสแลนกันพร้อมเด้ค่ะ เราจะฮ้อนหลายก็บ่ได้อีกละ
อืมสแลนสแลนเขียว
ผ้าเขียวนะคะที่เฮากันต้นไม้
ครับ
เวลานั้นมันจะไปซอยบางจักหน้อยแน่
พรางแสงให้ตั๊กแตน
แม่นค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะ
เราต้องการ ค่ะ
ตอนเป็นตัวอ่อนมันใส่เวลาจักมื้อครับมันจังโตเต็มวัย
ประมาณ30มื้อนี่ถึงจะโตเต็มวัยเด้อค่ะ แต่อยากให้ดีอ่ะก็คือว่าตอนแรกๆอ่ะเฮาเอาออกไปใส่ของแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ต้องฉีดน้ำให้ชุ่มพรมน้ำให้ดี เพราะว่าเราสิออกพร้อมกันให้เบิด
ครับ พุ่มใส่กล่องใส่ไข่มาแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
อ๋อ
กล่องก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
ต้องพ่มทุกมื้อบ่ครับ
แม่นค่ะพรมทุกมื้อถ้าอากาศมันร้อนๆแห้งๆนี่เราต้องพรมเช้าแลงแต่ว่าอย่าพรมหลายพรมหลายเป็นเชื้อรา
อืม
เป็นเชื้อราคือไข่จะเน่าเลย
ครับ
เราประมาณ3 ถึง 5 มื้อออกตัวดีเสมอกันเดียบ่มีตัวใหญ่ตัวน้อย
ครับ
เราก็โตเต็มวัยประมาณ30 วัน หรือเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วพร้อมจะจับคู่แล้วค่ะ คือของแม่นี่
จับคู่พร้อมที่ผสมพันธุ์
แม่นค่ะ
พอผสมพันธุ์แล้วเขาก็สิไปไข่ใส่ในเขาเอิ้นว่าในกล่องทรายแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ที่เตรียมไว้
อ๋อ
ประมาณ30 วัน 30 วันเริ่มจับคู่ 40 วันเริ่มจะออกไข่แล้ว
ครับ
แต่อย่าให้เกิน50 วัน เพราะว่าตัวเราสิตาย เพราะว่าเราออกไข่ให้เฮาหลาย
ครับ อืม
45 มื้อพร้อมเก็บไข่พร้อมขายตัวสดตัวสดนี่ฟาร์มของเฮานี่ จะเอาไข่แค่สองรอบเด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮาจะเหลือไข่ไว้ไปให้ผู้บริโภคผู้กินผู้ทอดขายทอดกิน มันจะเหลือไข่ในท้องมันเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วน้ำหนักมันก็จะดี
เขากินอิหยังเป็นอาหารครับตั๊กแตน
ตั๊กแตน ของแม่นี่เราสิกินใบกล้วยหญ้าหวานหญ้าเนเปีย
ครับ ครับ
ส่วนหญ้าอื่นๆก็กินแต่ว่าก็จะกินบ่ค่อยดีหรือว่าแม่สรรหามาให้เลากินบ่ฮู้จัก
อืม
มันกินง่ายอยู่ดอกค่ะเพราะว่า
ครับ
เราบ่มีแนวกินเราอยู่ในคอก
ครับ
แต่มันโตไวก็ญ้อนว่าหญ้าหวานกับใบกล้วย
อืม
แล้วก็ หญ้าประเภทที่ยอดอ่อนๆแหมค่ะ
ครับ
เราสิกินดีมากๆเลยใบบักพร้าวก็กินดี
ใบบักพร้าวก็กิน
แม่นใบอ้อย ใบอ้อยก็กินดี
ครับ
ยอดฟักทองใบฟักทองอยู่หลังบ้านแม่เก็บมาให้เรากินเรากินเกลี้ยงเลย
อืม กินได้เบิดเลย
แม่นค่ะเลี้ยงง่าย
ครับ
พันธุ์ของแม่นี่ ใหญ่ไวพร้อม
อืม
สำคัญหัวใจก่อนสิเลี้ยงต้องมีหญ้าเด้อจ้าเด้อ ปลูกหญ้า
ต้องปลูกหญ้าไว้เขาเลย
แม่นค่ะ เราก็เฮ็ดคอกเด้อผู้ใดสิสั่งนี่ออเดอร์เริ่มมีเริ่มหลายแล้ว
ครับ ออเดอร์เริ่มสั่งเข้ามาแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ฟาร์มเฮานี่ไข่ขายขีดละจักบาทครับ
แม่จะบ่ขายคือหมู่ดอกหมู่เพิ่นขายพันแม่ขาย900ซะจังสิได้อันให้หมู่ที่อยากเลี้ยงนำกันนั่น
ครับ
เพิ่นพอมีเงินไปเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังมันแหน่ซื้อมุ้งซื้อหยังนำแหน่
ครับ
900อันการจัดส่งนี่ถ้าใกล้เคียงก็นัดรับได้อำเภอสุวรรณภูมิค่ะแล้วก็ถ้าไกลอีหลีหรือจั่งใดน่ะค่าส่งก็คิดตามพื้นที่เด้อค่ะเด้อ
ครับระยะไกลระยะไกลเนาะ
แม่นค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นไข่
เป็นไข่ค่ะ
ขีดละ900 บาท
ค่ะรับประกันออกทุกตัว
ครับอบให้พร้อมเลย
แม่นจ้ะ
แล้วไปที่โต๊ะสดด้วยครับผม
ตัวสด ที่อื่นเขาขายกัน500นะแต่แม่น่ะอยากจะขายไว้ แม่เมื่อยแล้ว
ครับ
โลละ400ก็พอ
กิโลละ400 บาท
แม่นจ้ะ
อันนี้ส่งจังไดครับผม
อันนี้ส่ง ถ้าพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอสุวรรณภูมินะ2 โลแม่ก็หาส่งได้แต่ว่าพื้นที่ไกลๆนะต้องหาโลขึ้น
ครับ ครับ
แล้วถ้าผู้ใดอยากบ่อยากเสียค่าหยังเลยอยากมาเบิ่งฟาร์มอยากมาศึกษาแม่ค่ะ
ครับ
ก็มาได้เลยมาซื้อตั๊กแตนนำ
ครับคอก ตัวหน่อยมันบ่ครับตัวนี้
แม่นจ้ะ อันนี้คอกเพิ่งจะแตกกันได้ครึ่งเดือนไหมคะนี่
ครับ
ออกวันที่27นี่
อ๋อ
กำลังใส่เสื้อกั๊กแล้ว
อันนี้คือขี้ตั๊กแตนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้นี่ครับขี้ตั๊กแตน
นี่แหละที่เอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้หลายสารพัดประโยชน์
มากองไว้นี่เลย
แม่นค่ะเอาให้ปลานิลเอาไปให้ใส่ไร่ใส่นา
ครับ
เลี้ยงปลานะพวกจำพวกเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนนี่อย่างดี
อืม
เดี๋ยวเราว่าหันจับคู่ให้เรากินใบตองก่อนเนาะ
ครับ
<laughs> คอกนี่ประมาณครึ่งเดือนนี่แหละค่ะ
ครับ
เพราะว่า
20 มื้อนะ
แม่น คันฮอดประมาณวันที่27เราก็จะได้เดือนหนึ่งกับซ้ำหมู่เอื่อยเราแล้ว
ครับ
หมู่นั้นเราออกก่อน นี่กะขี้ก็ถือว่าได้หลายเด้อค่ะนี่
ครับ
แม่ว่าไว้ ให้ทัดเบิ่ง
โอ้
นี่ที่มันมีตัวน้อยตัวใหญ่เนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นไข่ปลายของรุ่นเอื่อยไหมจ๊ะ
ครับ
มันก็เลยเป็นสี
อืม
เบิ่งแล้วผู้ใดทำโคกหนองนานี่เหมาะแก่การนี้มากเลย
เนาะ ครับ
แล้วเอาไปใส่หญ้าใส่กล้วยใส่ไฮ่ใส่นานี่
ครับ
อันขี้ตั๊กแตนนะมีประโยชน์มันก็
อืม
มันงามไหมคะเหมือนเขา แบบบ่ได้มีสารพิษอีหยังเนี่ย
ครับอยู่ฟาร์มเฮาเดี๋ยวไปเห็นหยังบ่ครับขี้ตั๊กแตน
แม่เอาไปแลกหญ้าเอาไปให้ปลานิลเพิ่นแล้วก็เอาไปใส่นา
โอ้ ครับ
เพราะว่าแม่บ่ได้เลี้ยงงัว
ครับก็เลยเอาไปแลกเอาหญ้ามา
แม่น
แต่ก็ถือว่าได้ประโยชน์อยู่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ขี้ตั๊กแตนก็ยังมีประโยชน์อยู่
มี
ครับ
เอาใส่ผู้ให้ยายผุนผู้กำลังเขียวขึ้น
อืมใส่ต้นไม้ก็ได้เป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
ประโยชน์ของขี้ตั๊กแตน นี่ก็คือ ไข่ที่เฮาสิ เอาไป นี่เนาะครับไปขายเนาะ ที่ นี่เป็นการเก็บไข่ สำหรับลูกค้า เก็บไข่ลูกค้า จอง อันนี้คือเป็นการเก็บไข่เนาะครับเนาะแม่
จ้ะ
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาเทใส่กระสอบ
ปกติแม่สิใส่กระสอบแล้วแม่จะโกย
ครับ
ทีนี้เทมันก็จะบ่เสียหายหยังดอกค่ะ
ครับ
เทเลยเด้อ
ครับ
ยังบ่ทันเทก็ได้
โอ้น้อง
ทัด
มันออกมาเป็นแบบนี้เลยตัวนี้
<laughs> แม่เลยจ้ะ อันนี้หลายหลายอยู่เด้นี่
ครับ
เพราะว่าแม่พายายไปโรงพยาบาลแล้วแม่บ่ได้เก็บบ่มีผู้ใดเก็บถาแม่
โอ้นี่ไข่มันเป็นแท่งเป็นแท่งด้วยเนาะ
จ้ะ ตัวเราแก่มากเลย
แม่นแม่นแม่น
นั่นเลยค่ะ
อืมไข่
เนี่ยตัวเรา
ครับเห็นไข่เลยเนาะ
จ้ะ1 ขีดเนี่ยมันสิได้ประมาณ 2-3 พันตัว
ครับ มันขีดได้ประมาณ 2-3 พันตัว
แม่น
ครับ
ค่ะ
นี่คือเป็นการเก็บไข่นับเรียง เรียงให้เต็มเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะบ่ต้องสวยงามปานใดก็ได้
ขีดหนึ่งกับสีเต็มนี่พอดี
แม่นค่ะ ปริมาณ ตามที่ ขอกหน่อยนะที่แม่ฝากไว้อะ
ครับเต็มกล่องพอดี
แม่น คันมันบ่เต็มแม่ก็จะจับใส่ดอก
ครับ
เพราะว่าบ่จำกัดว่าต้องเป็นขีดหนึ่งหรือ2 ขีดจะเอาตะไคร้ใหญ่ๆให้ลูกค้าเลยค่ะ
ครับ
บ่ต้องเน้นสวยงามก็ได้เด้อลูกค้า
ครับ
เน้นเอาปริมาณเอาเยอะๆไข่ดำแล้วพร้อมจะแตกแล้ว
ครับสังเกตเบิ่งง่ายๆเลยนะครับกันไข่ดำนี่คือพร้อมแล้ว
แม่นค่ะ นั่นเด้
อืมครับ
ตัวหน่อยยังมีออกก่อนกำหนดเสยประมาณจักเส้นหนึ่งก็พอใส่บางๆคุยบอกข่าว
ครับ
เพราะว่าตัวอ่อนเราจะได้หมุนออกง่ายๆแม่ทัด
อืมใส่บางๆเนาะ
แม่นค่ะ ที่นี่อันนี้นะเราแดดมากตอนนี้นะ
ครับ
เอาใส่ แม่จะเอาใส่กล่องโฟม
ครับ
เดี๋ยวมาใส่กล่องใหม่ก็ได้เนาะอันนี้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
อย่าใส่หน่อยหลายคันใส่หน่อยหลายเราจะห่อนมากเราจะออกบ่ได้แต่ถ้าใส่หนาหลายเพิ่นก็จะออกโตยากบ่ได้
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นการเสร็จเรียบร้อยอย่ากดแห้งเด้อ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วฝาไม่ต้องปิดนะคะ
ก็ส่งแบบนี้เล่นป่ะครับ
แม่นค่ะแต่ถ้าเฮาสิส่งลูกค้านะแม่ก็ต้องปิดฝาค่ะ
ครับ
ปิดฝาแล้วแม่ก็จะไปใส่กล่อง
ครับ
เราก็ถ้า ปกติส่งลูกค้าจะใส่เต็มกว่านี้ค่ะจะใส่ขึ้นมาเพียงพี่
ครับ อ๋อ
เพียงกันเราก็ อาดให้เขาแบบว่าให้เต็มพอดี
ครับอันนี้คือเป็นการแพ็คส่งลูกค้านะครับเนาะ
แม่นค่ะ ผู้ใดอยากได้หลายอยากได้กล่องโฟมไปนำก็ต้องสั่งหลายๆขีดเด้อค่ะ
ครับ
ได้เอาไปอบพร้อมดี
อืม
นี่เด้
จอหุ้ยพร้อม
แม่นค่ะแต่ว่าตอนเอาไปส่งเขาก็สิแบบผัดเทปมาสิ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าสะดวกอีหลีนัดรับก็ได้ค่ะแถวอำเภอบ้านเฮาว่าท่านมีคนเลี้ยงหลายดอก
ครับ
ราคาตามที่บอกตั้งแต่แรกเด้อจ้ะขีดละ900 บาทค่าส่งตามพื้นที่ห่างไกล
ครับผม
ใกล้เคียง สามารถนัดรับได้
นี่คือ
อันนี้เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้าย
ครับนี่คือจบเนาะเรียบร้อย
ค่ะ
ครับผม
จบแล้ว
เราใส่ คุยกับข้าวข้างบนแล้วเราก็ฉีดพ่มน้ำนะครับเนาะ
แม่นพ่อมันให้มันชุ่มกับพ่อ
มันชุ่มชื้นเนาะมันชุ่ม
ร่มแล้วเอาใส่กล่องนะคะ
ครับ
ตากแดดนี่แหละอบก็ได้ถ้ามีฝนนะคอยเปิดไฟให้แล้ว
ครับ
มันหมุนออกนะ
อืม ครับ
อัน20 บาททุกอย่าง
20 บาทใส่ได้เป็นปี
20 บาททุกอย่างจ้ะ นี่ว่าต้องปิดฝา
อ่า ครับอันนี้พร้อมส่ง
เอาไปตากแดด
วันนี้คืออบมันบ่ครับ
แม่นค่ะ
ไปอบเลย
แม่น
ครับต้องปิดฝาปิดหูบ่ครับอบ
บ่ปิดก็ได้
ครับผม
สิปิดก็บ่ได้ยากเด้ลูกนี่แดดก็บ่เข้าแล้วแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแม่ลุงเอาไปตากมา
เราก็ไปตากแดดกัน
ตากแดด
อบ
2-3 ชั่วโมงก็เอาของมาห่ม
ต่อมือบ่ครับ
แม่นค่ะแดดแห้งๆจังซี่ 2-3 ชั่วโมง
เอาอบจากมือครับ
อบ ปกติแล้วนะอบ3 มื้อ
ครับ
3 มื้อแล้วก็เอา มองได้จังสิแดดดี ซ้ำนี่ก็ถือว่าแดดแล้วล่ะเพราะว่าใบกล้วยก็ลวกเนาะ
ครับ
อีแม่ว่า
เอาไว้จังซี่ก็ได้
แม่นจ้ะเอาไว้ธรรมดา
เอาไว้สูงๆให้บ่ให้มดมันขึ้นได้เนาะ
แม่นค่ะแม่น นี่
นี่คือเป็นการอบ
แม่น
ไข่ตั๊กแตน
แม่นจ้ะไม่เป็นไรแล้วทีนี้อบไว้ 2-3 ชั่วโมงหรือผู้ใดมีเวียกก็ไปเลย
ครับผม
จังย่ามมือแรงขอของโฮมแต่ว่าอย่าให้ถือช่วงอ่อนโตอ่อนๆแบบนี้ห้ามให้ถือฝนถือน้ำชื้นเกินไป
ครับ
บ่ซั่นเราเป็นเชื้อราเราเน่าตายเลย
ครับ
บ่ต้องเอาละได้แล้วละพอพันแม่พัน
จับถอดคือจับง่ายๆที่เล่นแบบ
แม่นค่ะคันมันขอกว่าใหญ่มันจำง่ายเลยค่ะแต่ขันขอกใหญ่ๆแบบนั้นนะ
ครับ
คุณแม่ต้องไปหาสื่อแนวมาตบเอา
อืม
แนวมาสอนเอาไหมลูก
ครับ
อันนี้มันคอกน้อย ถ้าของหน่อยก็สิบ่จับหยานี่บ่มันบินไหม
ครับ
นี่ทอดกิน
อันนี้คือตัวสดนะครับเนาะขันเฮาขายคือเฮาจับขายแบบนี้เลย
แม่นจ้ะ
กิโลละ400 บาท
แม่นค่ะ
ครับนี่ครับ
ถ้าเป็นขีดขีดละ50อันเป็นถุงถุงละ100ไหมค่ะเพิ่นจะเฮ็ด2ขีด
ครับ
มันก็จะได้ประมาณ3จาน
อืม
กินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีเด้อ
ครับผม
มีไข่พร้อมเด้นี่ค่ะ
มีใครพร้อมเนาะ
แม่นจ้ะ ทัสไทยบ้านมาหอดป่นครัวเลยบัดทีนี้พี่น้องเลย
บุกครัวแม่ลุงครับผม ครับนี่ครับเอายกคอกเลยครับทอด
ทัสไทยบ้านมาเยี่ยมทั้งที่
ทอด
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
นี่ครับ
เอาไปทอดสู้กินกันนะ
ยกคอกแม่ลุงครับทอดตั๊กแตนครับผมนี่ครับ
แต่ว่าไข่เต็มท้องเนี่ย
อืม
ไข่ใส่ผ้า ไข่ใส่ของเนี่ยปลดของมาเลยของนี้มันน้อยคันของใหญ่ปลดมาบ่ได้เด้
ครับ อืม
อันนี้ตัวน้อยๆมันนี่ตัวผู้คือตั๊กแตนน้อยคักเด้
ครับ อืม
ตัวเมียมันสิตัวยาวๆ
เด็ดปีกตั๊กแตนนี่ เพื่อที่จะทำการทอดนะครับนี่ครับ
เด็ดออกมันก็เวลากินมันก็สะดวก
กิน ครับกินง่ายเนาะ
แม่นกินง่าย
ต้องเด็ดปีกออก นะครับ ต่อไปนะครับคือการกินตั๊กแตนปาทังก้านะครับผม
เจ้าของฟาร์มกินเองเลยติ
เจ้าของฟาร์มที่กินให้เบิ้งอันนี้ก็คือเป็นการ ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
อ่ะบ่มีผิดมีภัย
นี่ ทอดกรอบๆนะครับจะกินกับตำบักหุ่งนะครับเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาทีนี้
นี่ให้แม่ลุงกินให้เบิ้งนะครับ รสชาติมันเป็นยังไง
เอาบ่มีผิดมีภัยอร่อย
ครับ
กรอบอร่อย
กรอบอร่อย
มีประโยชน์
ทอดแล้วเขาใส่อย่างแน่ครับเนี่ย
ใส่รสดีอย่างเดียวจ้ะ
ใส่รสดีอย่างเดียวเลย
แม่นค่ะ อันนี้ขี้เราก็จะบ่มีเด้อค่ะมีนิดเดียว
ครับ
แต่ส่วนมากนะเพิ่นจะกินหมดโตเลย
ครับ
อันนี้แม่เอาให้เบิ่งซื่อ
ครับบ่มีขี้เลยเขากินเบิดตัวเลยเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ตัวไข่นี่สิสังเกตได้ง่ายๆว่ามันสิมีตัว นี่ไข่น่ะค่ะ
อันนี้คือไข่
ตัวไข่มัน แม่นจ้ะแต่ว่ามันก็จะรวมมีตัวผู้ตัวเมีย
ไข่ออกเหลืองๆอย่างนี้ครับ
แม่นค่ะอันนี้ละไข่
ครับ
อันนี้จะที่เขาต้องการนะคนบริโภคคนที่กินนะ
ครับ
เขาจะอยากจะได้แบบนี้ มิฉะนั้นแม่ถึงบอกว่าเอาแค่2รอบรอบที่3ไม่ต้องไปสนใจให้คนบริโภคกิน
ครับ
มันจึงสิแซ่บ คนกินนะคะ
สุดยอดเลย
เนี่ย
กรอบอร่อย
เอาคันผู้ใดสนใจมาเบิงฟาร์มมาถอดกินก่อนกับตำบักหุ่ง
ครับเนี่ย
ส้มตำ
ครับผม
นี่ล่ะที่บ้านเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ
นี่กินบานๆเลยมีทุกอย่างนะครับผม ครับผมนะแค่นี้แหละครับกินข้าวกันครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ช่องทางการติดตามด้วยครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากสิได้ไข่ตั๊กแตนแล้วก็ตัวสดตั๊กแตนครับ
อันส่วนตัวของแม่ก็คือมี Facebook คุณรุ่งเรืองเนาวรัตน์ทัวร์เด้อค่ะ
ครับ
พิมพ์เข้าไปเลยจ้ะ แล้วก็เบอร์โทร 0816821116 เลข 1 3 ตัวแล้วก็เลข 6
ครับผม
แล้วอันนี้เป็น add ไลน์ได้เลย ID ไลน์ได้เลยนะคะ
ครับผมครับผู้ใดสนใจเนาะ
จ้าเราก็
โทรมาสอบถามได้
โทรมาหาแม่คันโทรบ่ได้ก็อันช่องเพจของอันทัสไทยบ้านได้เลยเด้อจ้ะ
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ